สวัสดีครับ คลิปนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง WAYWARD Pines ซีซั่นที่ 1 เมืองหลอนคนลวง EP ที่ 4 เรื่องราวจะสนุกและเข้มข้นแค่ไหนนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนชมคลิปกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง PTS Studio อีธานและครอบครัว พวกเขาขับรถออกมาจากป่า ขับมาที่บ้านของเขาที่พักอยู่ อย่างรวดเร็วทันใจนึก พอเขาถึงบ้าน เห็นเบนลูกชายของเขาเลือดออกเต็มไปหมด จนพาเบนไปล้างเลือดออก เบนถามเขาว่านั่นมันตัวอะไรกันพ่อ พ่อคิดว่ามันน่าจะเป็นหมาป่านะลูก สัตว์พวกนี้มันจะออกล่าเหยื่อในตอนกลางคืน อ๋อหมาป่าอย่างนั้นเหรอ เบนลูกล้างเลือดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อขอไปคุยกับแม่ในรถสักแป๊บนะ เทริซ่าภรรยาของอีธาน เธอบอกว่านายอำเภอคนนั้นมันจะฆ่าฉันกับลูกแล้วนะ รู้ไหม พวกเราต้องโทรหาตำรวจกันนะอีธาน โทรทำไมล่ะ เขาก็คือตำรวจที่ดูแลเมืองนี้ พวกเราจะอยู่เงียบๆแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ต้องกลัวที่รัก พวกเขารู้ทุกอย่างในคืนนี้หมดแล้ว ในเมืองนี้มีกล้องมีไมค์เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ต้นไม้ก็ยังมีเลย ทั้งเมืองนี้มันถูกจับตามองจากใครบางคน แล้วใครกันล่ะอีธาน ผมก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใคร สิ่งเดียวที่เราจะมีชีวิตรอดจากเมืองนี้ได้ พวกเราต้องเล่นตามบทไปนะ ระหว่างที่เขาคุยกันอยู่ พวกเขาสองคนหันมาดูเบน อ้าวเฮ้ย เบนไปไหนแล้วเนี่ย พวกเขาลงรถตามหาเบนให้ควัก จนมาเจอเบนคุยกับไปรษณีย์คนหนึ่ง ไปรษณีย์คนนั้นก็ปั่นจักรยานออกไป เขามาส่งของให้เบน จึงเข้าไปดูของที่อยู่ในมือเบน มีเสื้อผ้าและซองจดหมายถึงเบน จดหมายนั้นมีข้อความระบุไว้ว่า ให้เบนนั้นเข้าไปเรียนหนังสือในวันพรุ่งนี้เช้า ที่โรงเรียน Wayward Pines Academy เจอกัน 8 โมงตรง พวกเขาสองคนงงไปหมด นี่มันอะไรกันวะ อีธานเข้ามาขโมยปืน ในที่ว่าการอำเภอที่นายอำเภอเคยอยู่ ขณะที่เขากำลังขโมยปืนอยู่นั้น มีนายกเทศมนตรีพร้อมกับเค้กก้อนโต เขาเดินเข้ามาแสดงความยินดีกับอีธาน ยินดีด้วยนะคุณอีธาน ผมขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้เป็นนายอำเภอคนใหม่ของที่นี่แล้ว พร้อมกับถ่ายรูปเป็นที่ระลึก อีธานเขาถึงกับงง อยู่ดีๆ ต้องมารับตำแหน่งนายอำเภอโดยที่ไม่รู้ตัว ยังไงต่อล่ะทีนี้ ภรรยาของอีธานไปส่งเบนที่โรงเรียน เห็นนักเรียนที่นี่ทำตัวแปลกๆ มีคุณครูเข้ามารับเบนไปที่ห้อง ครูสาวคนนี้มีชื่อว่าครูเมแกนฟิชเชอร์ เธอเข้ามาทักทายเบน แล้วก็พาเบนเข้าไปที่ห้องชั้นเรียน อีธานกำลังรื้อค้นโต๊ะของนายอำเภอคนเก่า เพื่อดูว่าเขาได้ซ่อนอะไรไว้ที่นี่หรือเปล่า จนสังเกตไปเห็นพื้นพรมผิดปกติ ต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ใต้พรมนี้แน่ๆ จึงเอาพรมออก เจอตู้เซฟใบหนึ่ง เมื่อเขาเปิดออกมา เอกสารทั้งหมดนี่เป็นประวัติผู้คนที่อยู่ในเมืองนี้ เขาเข้าไปเจอแฟ้มประวัติเลขาของนายอำเภอคนเก่า จึงเข้าไปถามเธอ แต่เขายังไม่ได้ถามอะไรเธอเลย มีชายคนหนึ่งถูกผลักจากประตูเข้ามา เขาเข้ามาพร้อมกับพยาบาลแพมและชายฉกรรจ์2คน พยาบาลแพม เธอให้อีธานปิดบัญชีชายคนนี้ซะ ความหมายของการปิดบัญชีในเมืองนี้ คือการฆ่านั่นเอง โทษฐานที่ชายคนนี้ก่อจลาจล โฆษณาชวนเชื่อ แอบไปพ่นสี เขียนข้อความต่างๆ ให้พลเมืองนี้แตกตื่น ชายคนนี้มันชื่อว่าปีเตอร์ พยาบาลบอกกับอีธานว่าทุกคนที่นี่สามารถทำผิดได้แค่คนละ3ครั้ง แต่ปีเตอร์มันเกิน3ครั้งไปแล้ว เราต้องจัดการ อีธานยืนเสียงแข็ง ไม่มีใครโดนปิดบัญชีทั้งนั้น แล้วคุณก็ออกไปได้แล้ว ถ้าคุณไม่อยากทำแล้วก็ พวกเราจัดการได้นะ ขอแค่คุณบอกมาเท่านั้นแหละ ผมจะจัดการเอง คุณรีบออกไปซะ โอเค แล้วฉันจะรอดูคุณนะ ว่าคุณจะจัดการเขายังไง เทริซ่าภรรยาของอีธาน เธอเดินมาสำรวจรอบๆเมือง เห็นข้อความที่ปีเตอร์เขียนไว้ หากโลกนี้มีแต่ความหลอกลวง การพูดความจริงคือการปฏิวัติ เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ จนไปเจอเคส นั่นมันเมียน้อยของผัวเรานี่หว่า รีบเข้าไปหาเธอทันที เคส เธอดูออกว่าเทริซ่ามาที่นี่ เธอรู้ว่าเขาจะพูดอะไร เธอจึงกดเครื่องดนตรีเล่นทันที เอาล่ะ คุณมีเวลา 30 วินาที คุณจะพูดอะไรก็พูดมา ที่นี่มีกล้องมีไมค์ เทริซ่าเธอบอกว่า อย่ายุ่งกับอีธานอีกเลยนะเคส อย่าทำร้ายครอบครัวฉันอีกเลย ฉันอยากจะให้ลูกชายของฉัน มีพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ เคส เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่ทำแบบนั้น เธอเสียใจจริงๆ ความรู้สึกฉันในตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ฉันไม่ได้รักอีธานอีกแล้ว เสียงดนตรีก็เงียบลง แล้วเธอก็เดินออกไปจากร้านทันที ทางด้านอีธานเข้ามานั่งคุยกับปีเตอร์ เขาหยิบแฟ้มประวัติของปีเตอร์ขึ้นมา ปีเตอร์ ในแฟ้มนี้มันมีรูปครอบครัวของคุณอยู่ด้วย ตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนแล้วล่ะ เมื่อเขาเห็นรูปครอบครัวของเขา เขาแทบจะร้องไห้ออกมาทันที แล้วคุณมาอยู่ที่เมืองนี้นานเท่าไหร่แล้วล่ะ น่าจะประมาณ 4-5 ปีแล้ว ผมคิดถึงพวกเขามากๆเลย แล้วเลขพวกนี้คืออะไรกันปีเตอร์ ผมก็ไม่รู้ครับผมมีเรื่องจะถามคุณนะปีเตอร์ทำไมผู้คนที่นี่ไม่คิดจะหนีออกไปจากเมืองนี้กันล่ะพวกเขาไม่อยากกลับบ้านกันเหรอรู้ไหมนายอำเภอทางออกจากเมืองนี้มีทางเดียว พวกเราต้องฆ่าตัวตายนั่นคือทางออกของเมืองนี้มีสายโทรศัพท์ดังขึ้นมาให้นายอำเภอปิดบัญชีปีเตอร์ในวันพรุ่งนี้ตอน 4 ทุ่มแล้วเขาก็วางสาย ไม่มีอะไรหรอกปีเตอร์มีพวกคนโทรมาขายของน่ะปีเตอร์มันงงเว้ย นายอำเภอคนนี้แปลกๆอีธานมาคุยกับภรรยาของเขาในห้องน้ำเขาได้เปิดน้ำเพื่อกลบเกลื่อนเสียงการสนทนาครั้งนี้เขาบอกกับภรรยาของเขาว่าพวกเขาให้ผมเป็นนายอำเภอแทนคนเก่าเหมือนกับว่าในเมืองนี้ถ้าเราฆ่าใครแล้วเราจะได้รับตำแหน่งนั้นและพวกเขายังมอบหมายงานให้ผมไปฆ่าชายคนหนึ่งอีกในข้อหาพ่นสีก่อกวนถ้าผมไม่ทำเขาจะหาคนอื่นมาทำแทนที่รักทุกคนที่นี่เป็นนักโทษนะ ที่สำคัญผมเจอนายกเขามีชื่อว่าเบธฟิชเชอร์เฮ้ยครูที่สอนเบนที่ฉันเจอเมื่อเช้านี้ เธอก็ชื่อฟิชเชอร์อะไรนี่แหละผมดูไฟล์ประวัติของเธอแล้วนะเธอชื่อเมแกนฟิชเชอร์เธอเป็นภรรยาของนายกเทศมนตรีก่อนจะมาที่นี่เธอเคยเป็นนักสะกดจิตบำบัด ทำไมนะพวกเขาให้คนสะกดจิตมาสอนหนังสือผมอยากเจอนายกเทศมนตรีผมอยากคุยกับเขาทำยังไงดีล่ะเช้ารุ่งขึ้นเทริซ่าเธอชวนครูเมแกนไปทานมื้อค่ำที่บ้านของเธอโอเคแต่ฉันคิดว่าเราไปทานมื้อค่ำที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งดีกว่าอีกอย่างเธอและอีธานจะได้เปิดหูเปิดตาบ้างงั้นก็ได้เจอกันตอนทุ่มหนึ่งนะอีธานเขาเข้ามาคุยกับปีเตอร์อีกครั้งเห็นเขายังไม่ได้ทานอะไรเลยจึงชงกาแฟไปให้เขากิน นี่คงจะเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของผมสินะนายอำเภอ ไม่หรอกนาไม่มีใครทำอะไรคุณหรอกปีเตอร์ว่าแต่ก่อนคุณจะมาที่นี่คุณจำอะไรได้บ้างล่ะปีเตอร์เขาเล่าว่าปีนั้นน่าจะเป็นปี 2001 มั้งผมไปทำงานที่ LA เข้าไปร้านบาร์แห่งหนึ่งเขาเจอกับสาวสวยผมสีน้ำตาลเธอมีชื่อว่าเดนนิสผมดื่มเหล้าเข้าไป5แก้วผมรู้สึกมึนๆเลยชวนเธอไปต่อที่โรงแรมแห่งหนึ่งด้วยอารมณ์ชั่ววูบผมได้มีอะไรกับเธอในคืนนั้น ทั้งๆที่ผมก็แต่งงานแล้วผมห้ามตัวเองไม่อยู่เลย พอผมตื่นขึ้นมามันก็ไม่ใช่โรงแรมเดิมอีธานเตียงที่ผมนอนมันก็ไม่ใช่เตียงที่ผมนอนเมื่อคืนเลยสาวที่อยู่ข้างๆเตียงของผมเธอแก่ขึ้นเยอะมาก เธอไม่ใช่เดนนิสแต่เธอคือแพม ค่ำคืนนี้อีธานและภรรยาของเขามาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พวกเขามาตามนัดที่เมแกนภรรยาของนายกได้นัดไว้พวกเขาเจอกับนายกและเมแกนที่มาจองโต๊ะไว้ก่อนแล้วเข้ามาทักทายอย่างมีมารยาทแต่อีธานไม่รู้ว่าเคทกับสามีของเธอก็มาที่ร้านอาหารแห่งนี้ด้วยเคทเธอเห็นอีธานเธอสงสัยว่าทำไมอีธานนัดเจอกับนายกที่นี่มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆจังหวะนั้นเองเทริซ่าเธอให้เมแกนไปเพื่อนเธอห้องน้ำหน่อยนายกเขาได้ข่าวว่าลูกของอีธานได้เข้าไปเรียนวันแรกเมืองนี้ทุ่มเทกับเด็กเป็นพิเศษเลยนะอีธานพวกเขาจะหล่อหลอมความคิดเด็กๆนายก็รู้ว่าเมียฉันเป็นครูสอนที่นั่น ระวังเธอไว้ด้วยนะ พอพูดจบเธอทั้งสองคนก็มานั่งที่โต๊ะทันทีอีธานถามเมแกนไปว่าคุณคิดยังไงกับการประหารต่อหน้าประชาชนล่ะให้ประชาชนได้เห็นอย่างเช่นเคสของเบเวอรี่และในตอนนี้เขายังจะให้ผมปิดบัญชีปีเตอร์แมคคอร์ด้วยอีธานเราไม่มีความคิดเห็นใดๆพวกเราไม่ได้ตั้งกฎ พวกเราแค่ปฏิบัติตามเท่านั้นพยาบาลแพมเดินเข้ามาร้านอาหารพอดีเห็นอีธานจึงร่วมแสดงความยินดีกับอีธานต่อหน้าประชาชนที่อยู่ในร้านทั้งหมด พวกเราดื่มดื่มให้กับนายอำเภอคนใหม่กันหน่อยสิ นายอำเภออีธานเบิร์กคนนี้ เขามาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่รู้ว่าใครทำผิดกฎจะต้องถูกลงโทษทันทีรุนแรงได้เมื่อถึงคราวจำเป็นพยาบาลแพมกำลังจะด่าปีเตอร์ที่แหกกฎให้ประชาชนได้รับรู้ อีธานเขาเข้ามาขัดซะก่อน โอเคโอเค พยาบาลแพม ผมนายอำเภอเบิร์ก ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ผมเป็นนายอำเภอของเมืองนี้แล้ว ผมจะดูแลและตัดสินใจอย่างยุติธรรมแน่นอน เมื่อพูดจบ ทุกคนดื่มฉลองให้กับนายอำเภอกันอย่างภาคภูมิใจ ระหว่างทางกลับบ้านอีธานและภรรยาของเขา ได้เดินมาเจอกับจิตแพทย์เจนกินที่อยู่ข้างทาง คุณจิตแพทย์ครับคุณทำอะไรอยู่เหรอ ผมกำลังดูต้นไม้สายพันธุ์ใหม่ของผมอยู่นะ มันคือต้นไม้ลูกผสม ที่มีสายพันธุ์ไม้2ชนิดอยู่ในต้นเดียวกัน อีธานเขาเครียดมากๆในการตัดสินใจประหารปีเตอร์เขาเลยมาขอคำแนะนำจากจิตแพทย์เจนกิน ว่าเขานั้นจะทำยังไงจิตแพทย์เจนกินไม่ให้คำตอบใดๆให้เขาไปคิดเองตอนนี้นายเป็นนายอำเภอที่นี่แล้วคุณต้องกล้าตัดสินใจดิ เมื่อไม่ได้คำตอบอะไร อีธานและเทริซ่าก็เดินออกไปจากตรงนั้นทันที เมื่อถึงทางแยกคุณก็กลับบ้านไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่สำนักงานสักหน่อยนึง เมื่อไปถึงสำนักงาน อีธานเดินเข้าไปไขกุญแจห้องขังของปีเตอร์ นี่คือเวลา4 ทุ่มแล้วเหรอนายอำเภอ คุณจะเอาตัวผมไปฆ่าใช่ไหม เปล่าหรอกผมจะให้คุณหนีไปซ่อนตัวในป่า ซ่อนไม่ได้หรอกไม่นานพวกเขาก็หาผมเจออยู่ดีแต่มันก็ต้องลองเสี่ยงดีว่าปีเตอร์ จะไปหรือไม่ไปโอเคไปก็ได้เทริซ่า เมื่อเธอถึงหน้าบ้านของเธอในกล่องไปรษณีย์บ้านของเธอ มีซองจดหมายอยู่ เธอจึงเปิดออกมาดูข้อความที่ระบุไว้ในซองจดหมาย มีใครบางคนให้เธอไปทำงานที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ Wayward Pines เพราะว่ามีตำแหน่งว่างอยู่หนึ่งตำแหน่ง และยังให้เธอมารายงานตัวในวันพรุ่งนี้ตอน 9 โมงตรงอีกด้วย ทางด้านอีธาน ระหว่างพาปีเตอร์เข้ามาส่องอยู่ในป่าปีเตอร์ พาอีธานมาที่กำแพงไฟฟ้าแรงสูงที่ล้อมเมืองเอาไว้เขาถามปีเตอร์ว่าทำไมพาฉันมาที่นี่ล่ะคุณว่าตอนนี้ที่เรายืนอยู่กันเนี่ยเราอยู่นอกกำแพงหรือว่าอยู่ในกำแพงกันแน่ แบบไหนล่ะนายอำเภอ พวกมันกักเราเอาไว้ หรือกักอย่างอื่นกันแน่ ส่วนใหญ่มาที่นี่ครั้งแรกพวกเขาจะหนีแต่ผมไม่หนี ทำไมล่ะปีเตอร์ไม่ตอบอะไร ทางออกในเมืองนี้มันมีอยู่ทางเดียวอีธานคือคุณต้องขึ้นไปบนหน้าผา นั่นคือทางออก คุณต้องข้ามไปให้ได้นะอีธานคุณต้องฆ่าผมนะเพื่อทำให้พวกเขาไว้ใจคุณ อีธานเขาปฏิเสธเสียงแข็งผมจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดพวกเขาดูคุณอยู่ปีเตอร์เข้าไปโอบกอดอีธานแล้วดันตัวเองไปจับกำแพงไฟฟ้าแรงสูง ถูกช็อตตายคาที่ถ้ากล้องมองจากมุมด้านบนจะเห็นได้ว่าอีธานนั้นผลักปีเตอร์เข้าไปที่กำแพงไฟฟ้าแรงสูงเต็มๆอีธานกลับมาที่บ้านเจอภรรยาของเขานั่งรอเขาอยู่ เขาบอกกับเธอด้วยอาการตกใจมากๆปีเตอร์ตายแล้วนะเธอเห็นเขาตกใจจึงเข้าไปโอบกอดอีธานด้วยความเป็นห่วงยังไงเหรอตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วล่ะผมจะออกไปขอความช่วยเหลือและผมจะกลับมายังไงดูแลลูกด้วยนะระหว่างที่ผมไม่อยู่อีธานถือกระเป๋าเอาไปใส่ปืนพร้อมกับลูกกระสุน ที่สำนักงานนายอำเภอกล้องมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในเมืองนี้ แน่นอนคนที่จับตามองอยู่รู้แล้วว่าอีธานฆ่าปีเตอร์รวมไปถึงพยาบาลแพมด้วย พยาบาลแพมเข้ามาและแล้วคุณก็จัดการปีเตอร์ได้อย่างที่ฉันหวังไว้เลยผมว่านะคุณเหมาะแก่การเป็นนายอำเภอของที่นี่มากกว่าผมซะอีกนะคุณพยาบาลและเขาก็เดินออกไปพยาบาลแพมเข้าไปนั่งที่โต๊ะของอีธานพร้อมกับยิ้มอย่างมีอะไรแอบแฝงอีธานเขาเข้าไปในป่าปีนขึ้นไปบนยอดหน้าผาอย่างทรหดเขายังไม่รู้ว่ามีตัวอะไรสักอย่างที่มีลักษณะคล้ายคนกำลังจ้องมองเขาอยู่แล้ว EP ที่ 4 ก็จบลง นอกรั้วนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่เรามาหาคำตอบกันโปรดติดตามต่อ EP ที่ 5 นะครับ